วิธีการบันทึกหมายเข้าการ์ดแล้วก็ถ่ายหมายจากการ์ดลงเครื่องนะครับ อันนี้จะเอาวิธีการบันทึกหมายจากเครื่องลงการ์ดก่อนนะครับ ให้กดนี่ครับตัวนี้ครับสี่เหลี่ยมนี้ครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์นะครับ กดตกลงเข้าไปครับ แล้วก็มาที่ waypoint นะครับ นี่รูปธงนี่นะครับ อันนี้จะเป็นการนำ <coughs> หมายในเครื่องเข้าการ์ดนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ส่งออกนะครับ กดตกลงครับ แล้วก็ข้อมูลผู้ใช้งานไฟล์นะครับ เปลี่ยนเป็น จี พี เอ็กซ์ นะครับ หัวข้อล่างสุดนะครับ กดตกลงครับ หลังจากนั้นก็กดเลือกนำออกครับ กดตกลงครับ แล้วมันก็จะให้เลือกว่าเราจะเอาไปใส่ไหนนะครับ ทีนี้ผมจะใส่ในการ์ดความจำนะครับ กดตกลงครับ แล้วก็เลือกโอเคครับ กดตกลงครับ แล้วก็ตั้งชื่อครับ แล้วก็เลือก Enter ครับ มันก็จะโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้ก็มาดูที่การ์ดความจำนะครับ ขยายดูนะครับ นี่เข้ามาแล้วนะครับ ไฟล์จะลงท้ายด้วย จี พี เอ็กซ์ นะครับ นามสกุลมัน แต่ทีนี้ผมจะไปลบหมายในจอ อันนี้ผมลบหมายในเครื่องออกไปแล้วนะครับ แล้วทีนี้จะมาดูวิธีการลงหมายนะครับ เข้าไปหัวข้อเดิมเลยนะครับ กดสี่เหลี่ยม ไปที่โฟลเดอร์ครับ แล้วก็มาที่การ์ดความจำครับ กดตกลงแล้วก็เลือกขยายครับ เพื่อจะดูไฟล์นะครับ นี่ก็เป็นไฟล์ที่เราบันทึกลงไปในการ์ดนะครับ นามสกุลจะลงท้ายด้วย จี พี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็กดตกลงหนึ่งครั้งครับ แล้วก็นำเข้าครับ แล้วก็เลือกใช่ครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค การส่งเข้าสำเร็จนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วกดย้อนกลับไปดูครับ เข้ามาแล้วนะครับหมาย